สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ Toyota Vios ค่ะ รถแต่งมาอย่างสวยงามตามรูปเลยนะคะ มีทั้งสปอยเลอร์และมีทั้งสเกิร์ตนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้ ตัว E ค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นรถบ้าน เพิ่งปิดไฟแนนซ์มาด้วยนะคะ คันนี้ เจ้าของเดิมต้องการขายเงินสดนะคะ ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ภายในสวยๆค่ะ พร้อมใช้นะคะ ในราคาประหยัด ภาษีพรบปี หกหก เดือนกรกฎาคมเลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เบาะหนังสวยงามค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาด เลขไมล์ สองแสน กว่าโลนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น มี Airbag ด้วยนะคะ ระบบเบรกเป็น ABS ค่ะ สีสันรอบคันสวยดูดีมีสไตล์นะคะ Toyota Vios รถบ้านแท้นะคะทุกท่าน ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ซื้อไปคือขับกันได้สบายๆเลยค่ะ เครื่องดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ดูแลง่ายไม่จุกจิก แปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจเจรจาต่อรองได้ค่ะ ถูกใจไปดูรถก่อนได้เลยนะคะ รถอยู่บางพลีใกล้เมกะบางนาค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเจรจากับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายกันล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับค่ะทุกท่าน สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ